เอาละครับสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหอยขมทุกท่านนะครับมาเจอกับอเล็กซ์ฮันเตอร์ใน part ที่8นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับวันนี้เราจะเจอสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะในส่วนของรายการบอลถ้วย ทอตแหนมฮอตสเปอร์นะฮะจะเจอกับแมนยู ที่เหลือก็ตามที่เห็นในตารางนี้ครับมาเรามาลุยกันดีกว่าตอนนี้ยังเป็นระดับความยาก semi-pro อยู่นะครับระดับ default ที่เขาเซตมาให้ถ้าเกิดว่าเล่นใน part นี้แล้วแบบยังเอาอยู่แล้วยังง่ายเกินไปอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น professional ให้ใน part หน้าแล้วกันนะครับเอาตรงเล่นเกมบอลมาไม่เคยเกิน semi-pro นะ ไม่เคยเล่นเกินนี้จริงๆเพราะเล่นไม่ไหว แต่ตอนนี้น่าจะเก่งขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะก็พัฒนากันไป
Martin Tyler here, as usual.
โอเค เจอเชลซี
Alan Smith alongside me, as usual.
ถ้าชนะเราเข้ารอบนะ
I'm delighted to say.
ครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ตัวฉกาจนะครับ MMR สูง
It's one of the three domestic competitions available to the big clubs, and that's why they've taken it increasingly seriously.
มาก ระดับ 5 ดาวเลยทีเดียวนะฮะ เชื่อแฟนเชลซีหลายคนตอนนี้ แช่งให้ผมแพ้อยู่
And here we've got for you today, Aston Villa.
เดี๋ยวได้รู้กัน ครับ
First half started by Aston Villa.
มาทำเข้มทำเข้ม แหมเปิดตัวต้องอลังการหน่อย ต้องไม่ให้เขาได้บอล แม้แต่นิดเดียวส่ง
Here's Hunter.
ส่งส่ง ส่ง
Now Hunter.
ส่งวัด เอาแต่ได้คืน อยู่ส่งเพื่อนทางนี้ดี
It's a terrible place to give the ball away.
มากโอ้โหเป็นภาพที่
Keeps it going.
สวยงาม
This is the chance to go into the lead now. A good hit at it, but I'm afraid.
ยิงอะไรหรอ ตัดภาพมาปีกซ้ายครับตอนนี้โอ้โหเล้งแตะยาวมาแล้วครับเขาได้บุกยังไงทีมระดับสูงขนาดนี้
And in goes the cross.
ชิปหายแล้วก็เปิดยามแล้วเพื่อนมงมาก่อนได้นี้สวนกลับทันควันยังไงอเล็กซ์เรียกบอลแล้วแต่ ว่าเพื่อนไม่เติมเลยนะฮะเติมมาหนึ่งคนอ่ะก็ยังดีช่วงนี้เรามาเติมกันเองเติมไปเติมกันมานะเติม
Here's Hunter.
เต็มความอร่อยเลี้ยงไปปีกซ้ายเหมือนเขาเลยฮะเรียกว่าล็อกกันมากมา
Looking good, this move.
เดียวตรงกลางมี
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
อยู่ยังไงส่งไป เพื่อนดีๆเอาดีๆกองหลังมันเยอะมากเราตัดมาช่วงนี้ครับตรงกลางยังไงถ้าสนะ โดนตัดไปก่อนแต่ยังได้อยู่ฮะเฮ้ยยิงโอ้โห
Michael goes in. God! That's a good save. He got a touch to that.
ยิง คมสุดๆตอนนี้ก็ยังไม่เลิกกวนเปียนหน้าประตูแล้วคุณผู้ชมครับเริ่มหวาดเสียวเหลือเกินตอนนี้ยัง
Mikel
0-0 อยู่นะฮะแม้เขาบุก
has threaded the pass through neatly.
หนักจริงๆสำหรับเชลซีตอนนี้เปิดเข้ามา โอ้ยพักโอกก่อนไม่ได้ตัดออกมาก่อนดีมากเพื่อน
He's betting hugely impressing that. He's a defender who got there first quite easily, actually.
ไม่กูเองแล้วกันช็อต นี้ ไปครับเราจะหลุดได้หรือไม่ฮะกองหลังยังอยู่เพียบเลยนะครับตอนนี้เราวิ่งหาช่องแล้ววิ่งจน ไม่รู้จะวิ่งยัง
Good position.
ไงเพื่อนมาแล้ว
They've worked this attack very well.
โอ้ยมันออกขวามาเกินไป เพื่อนไม่เติม
Dangerous position now.
ยิงก่อนแล้ว กันเอ้าจัดไปเพื่อนซ้ำโอ้โห
He's shot off now. Oh, well saved.
ออกไปก่อนครับ โอ้
It's going to be a throw.
มาอีกแล้วสำหรับเกมบุกทางด้านของเชลซีนะฮะโอ้โหไม่ไหวจริงตัดหน่อยเพื่อนตัดหน่อยมันโชว์ช้ำ
Cuadrado.
ไม่รู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ไม่รู้ซะบ้างเอาละฮะต่อบอลกันดีกว่าครับ
Here's Carrick.
จังหวะนี้เพื่อนเร็วๆนี่แหละขอแบบ
Here's a chance to attack. Hunter!
กู
And it's been coming. The better side have to score while you're on top. You wondered whether they would do that, but they have done. They've done it. It's 5.
แทบลากเลือด
Well, this is some performance, isn't it?
กว่าจะได้แต่ละประตู
No one really fancied them today.
ดูการนี้ที่ เฉียบคมก่อน
They've had more shots, now they've got a goal.
แบบว่า
Yeah, and I think they're good value.
ซัด จนแทบจะหลุด
They've certainly played
ขอบ เสาไปเลยฮะ
above themselves. Surprised us all here.
โอ้ เรียกว่ายิงหลบผู้รักษาประตูอย่างเต็มที่นะฮะแล้วเป็นผลซะด้วย มันหมดไวจังดีใจไม่หาย
That has 3 added minutes.
เวลาบาดเจ็บเป็นรวม 3 นาทีนะครับจังหวะนี้ยังบุกอยู่ครับสำหรับเชลซีตัดได้มาแล้วครับ 1 ดอกฮะช่วงนี้จะเป็น1โอกาสของเรานะครับอาร์เซนวิลล่าต้องทำให้ได้เพื่อศักดิ์ศรีของเรามีใครมาเหยียบย่ำไม่ได้นะครับจุดนี้มันไม่ได้
Defending there. Well, this attack got a bit of menace to it.
ว่ะเฮ้ย
Looked very good indeed, but
ไม่ละหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนฮะโอ้ย
that's half time at 1-0.
1-0 ครับผม ถือว่า ตึงทีเดียวฮะ
He's done some very good things in this first half, hasn't he?
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยเลยนะครับยิงไป 5 เข้า
Alex Hunter,
1 ครับ
the analysis. And now we're going to have an alteration.
และในครึ่งหลังนะครับ แดนนี่วิลเลียมส์ ถูกเปลี่ยนเข้ามานะครับทำเป็นเก๊กอยู่กลางสนาม ไม่มีใครสนใจเขาเลยฮะ โอเคมาเริ่มครึ่งหลังดีกว่า
Chelsea
น่า ทำเป็นเข้มทำ
ready and off and running at the start of the second half.
เป็นเข้ม แหม ทำเป็นเข้มมาแล้วครับช่วงนี้แต่เพื่อนเราอยู่แค่คนเดียวแล้วยังไงดีตรงนี้กลับก่อนอ่ะจัดไปวิลเลียมผู้เล่นที่เพิ่งถูกเปลี่ยนเข้ามานะครับช่วงนี้เรียกหา
Strong challenge. Now Williams.
เพื่อนแล้วยังไง
Trying to find a way through here, probing away.
โอ้โหไม่รู้จะส่งไหนเลยวิลเลียมเอาโยนขี้ยังไงดีเราส่งกลับมาเพื่อนทางนี้ดีกว่าแล้วมันไปติดเอา
Shot on!
เมื่อกี้เตะอะไรวะแต่เราไม่ย่อท้อครับความล้มเหลวทำให้เราลุก
Gardner.
ขึ้นฮือนะฮะเพราะเราคือ warrior นะครับเดี๋ยวสู้ต่อไปเพื่อประตูของพวกเรา
Got a great understanding, this team.
จะไม่มีใครมาหยุดยั้งได้เพื่อนถ้าอย่างนี้อุ้ยโอ้โห
Just look at the passing. The chance! Off the bar. Back into play.
ขึ้นคานละชิบหายมึงเอ้ยเพื่อนโอ้ยน่าเสียดายจริงๆฮะ โอ้ยิงสวยแล้วแต่สวยไม่พอครับช่วงนี้
It's looking good, this move.
โอ้ โอ้โอ้มันมาแล้วเอ้ยทำไมวิ่งไล่อย่างนั้นโอ้ยแล้วเพื่อนมาจะได้โอ้
Oh, just wide and, well, they could have been level.
ถึงก็เหงื่อตกเลยอะไร <laughs> โอ้ยิงดอกนี้มาดีนัดเลยไป โอ้เลยแล้วเลยไปเลยนะบอกเลยว่าไม่ง่ายจริงสำหรับแต่ละประตู
They spread it out wide here.
ในการเจอทีมนี้นะฮะ
Chance to get some width into this attack.
แหมบางทีอาจจะ ไม่เกี่ยวกับระดับความยากแต่เกี่ยวกับ
He does read the game well, this lad.
ระดับ ทีมนี่แหละฮะที่เราเจอมาแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โหโอกาสมาอีกครั้งครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะทำได้หรือไม่โอ้โหแล้ว หลุด มา disconnect ช่วงปัด
This could be a chance. Hunter!
โอ้
Goal! They lead by 2 now. They'll feel a little bit more comfortable.
จุก จุก จุกจุกจุก ไม่ว่าใครก็วิ่งตามไม่ทันนะฮะ
Good value for this advantage at the moment.
ขอออกกล้องหน่อยสเต็ปไปอยู่ในใจน้องสเต็ปอยู่ในใจ อ๋อ ยอดจริงฮะ ผู้รักษาประตูถึง กับทำหน้าเซ็งไปเลย
He took it with great aplomb, I'm sure getting the first goal gave him
ครับ ดูครับการ ไหลที่ยาวและมีคุณภาพหยอดมากลางขนาดนี้
the confidence to
แตะขวาหน่อยแล้ว
grab the second chance here.
ยิงโอ้โห เสียบ มุมไป
Different angle on it here.
ช็อตอย่างนี้ไม่พลาดจริงๆฮะสำหรับอเล็กซานเตอร์80 นาทีเข้ามา แล้วครับเชลซียังตี
He's coming forward
ไข่ไม่แตกนะครับแม่
with some danger.
ไข่นี้มันหนาแล้ว
And the cross comes in now.
กันพยายามจะโยนเข้ามาแล้วไม่ ได้ครับตัดออกไปก่อน
Here's a chance to counter-attack from that wasted cross
ฮะ ช่วงนี้ฟาเบกัสยังไงดีแตะมาแล้วอย่าบอกนะคิดว่าโอ้โหแล้วยิง
by the opposition. Taking the chance with the shot there.
ไม่ได้
Yeah, thought he might have done better there.
รีบครับรีบเวลาจะหมด
A bit of time and space, good position.
แล้ว รีบไงโอ้โหจนตัวเอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่ จริงๆครับตอนนี้ต่อบอลกันมาแล้วปีกซ้ายนี้ส่งมาตรงกลางดีกว่านะเพื่อนยากเอาแล้วเราหาช่องเองช่วงนี้ส่งไปแล้วเพื่อนส่งกลับมาเฉย
Return ball. Hunter.
ครับ
Good forward play from them.
ยังไง ดีเฮ้ยหลุดหรือเปล่าโหดยิงโอ้โห
Well saved. Now that will be a corner.
เป็นไป ได้จังได โหแต่มุมมองนี้เป็นผลแน่นอนนี่ทันเตอร์เรียกบอลมาแล้วครับแล้วเปิดมาอย่าเปิดอย่างนี้เพื่อนรัก จะทำร้ายเราอาชีพหายแล้วมันจะสวนกลับทันควันแล้วเนี่ยเพื่อนเร็วๆสกัดส่งติดส้นตีนมาครับแล้วสกัดดาวรุ่งสกัดพยายามอยู่โอ้เลยได้เลยครับช่วงนี้สวนกลับทันควันเป็นเรานี่เองไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
Here's Williams. 2 more minutes to be played then, added time.
ผลเปิดเข้าขวาไปยาวมากครับช่วงนี้
There's some potential in this move.
แล้วเคาะเข้ามาไม่ทันแต่ยังไม่จะ โกล้มเล่นใหญ่มากนะฮะทุกเราเจ็บ2 นาทียังไงดีแล้วหมดเวลาไปแล้วโอ้
Referee blows Aston Villa, the winners today.
ย
Just looking down, the manager's got his eyes wide of the pitch because it's been
เข้ารอบไป เลยครับ ลอยลำ สำหรับ ถ้วยนี้ชี้แนะ
a near perfect day for him and his team.
ต้องชี้แนะกันใหม่แล้วสำหรับสปอนเซอร์โยโกฮา ม่านะฮะ
Goals into the bargain, so they can move on with confidence.
โอ้แย่เลย ฝีมืออเล็กซาน เตอร์ทั้ง 2 ประตูนะครับวันนี้
What a day for Alex Hunter Allen. Well, so often we
สุดยอด จริงๆมาดูว่าผลคู่อื่นกันบ้างนะโอ้โหแมนยูชนะทอตแหนมไปครับแมนซิตี้ก็ชนะนะสำหรับดาร์บี้โอ้ดาร์บี้ชนะฟูลแลมเลยเหรอ
think of his creation.
ใช่ยอดนะเราเนี่ย โอ้โหทำเงินไปกอบเป็นกำครับบอกเลย level up ด้วยได้ skill point มา1 2-0 เชลซีไปฮะเชลซีก็มาว่ะนี่ครับตารางล่าสุดเป็นอย่างนี้ครับรอบ16ทีมก็คือเราเข้ารอบใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมแต่ยังมีอีก3คู่ที่ยังไม่ได้แข่งนะฮะ สำหรับในลีกเราก็ยังอยู่ที่1อยู่ครับนิวคาสเซิลตามไม่ทันจริงๆฮะ ต่อไปเราเจอกับดาร์บี้เลยอ่ะ ทีมนี้ในบอลถ้วยนี่โชว์ฟอร์มนะฮะชนะฟูลแลมมา เป็นทีมที่อันตรายทีเดียวนะฮะ แต่เราหาได้กลัวไม่ล่ะ ลุย ผ่านไป20นาทีเข้ามาแล้วครับ ยังไม่มีโอกาสเลยฮะเรียกได้ว่าไม่ได้อะไรจริงๆครับตึงจริงๆสำหรับทีมนี้ส่งมาแล้ว พยายามจะต่อ
Here's Hunter.
เล่นขวาไปเพื่อนยังไงดี
Well, they're building steadily here, working away.
โหแต่ช่องนี้ว่างไปโอ้โหไปไม่ทันฮะช่วงนี้เพื่อนต่อบอลมาตรงกลางเฮ้ยได้เด็ก
Read the run. They take the lead.
ยิงนกยิงปลา ยังไงเดรอบนี้
Move has broken down.
คิดอ่ะปีกขวาไปก่อนเหมือนเดิมแล้วกันช่วงนี้มันถ่ายแต่ปีกขวา
Hunter.
มองปีกซ้ายไม่ค่อยเห็น
Chance to attack.
โยนนี่ไหมเพื่อนโยน
Cross is in.
มาแล้วไม่ได้ครับยากจริงๆอ่ะ จะตีกลับมาแล้วครับดาร์บี้ลุกไปลุกกันมาอย่างนี้แหละฮะยังไม่ได้สักประตูหนึ่งครับเรียกว่ายากสุดๆยังไงดี ฝากความหวังไปที่กองหลัง
It's looking good, this move.
อย่าทำเสียของขลัง ของขลังใช้ได้อยู่
Well.
บุกยังไงดี40นาทีเข้ามาแล้วติ๊กตอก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 
Now Williams.
อย่างนี้ วิลเลียมเพื่อนเอามาตรงกลางครับตอนนี้วิลเลียมวิ่งเติมมาแล้วแล้วไหลยาวไปเพื่อนรักหักแล้วโอ้
Into the attacking third. Well, it's a good save. He got a touch to that on the front foot.
ต่อเนื่องจริงๆครับเรียกได้ว่าไม่ให้พักผ่อนกันเลยนะฮะ
Well, the signal's gone up for 2 minutes.
ดาร์บี้บุกเข้ามาแล้วชิบหายแล้วครับตอน นี้แต่เปิดมา
This attack
ติดอยู่ฮะไม่ได้ครับ
got a bit of menace to it.
เอ้าเฮ้ย
Chance to go into the lead now.
แล้วไม่ เอาส่งให้เขาทำไมอ่ะ
So it's half-time and we're still waiting for that first goal.
ผมว่า ฆาตกรเกมนี้มี 12 คน
Well, it hasn't been the best, Alan, but
เว้ย เริ่มครึ่งหลังได้ผ่านไป4นาทีแล้วยังไม่ได้สักประตูเหมือน
trying to find a way through here, probing away.
เดิมนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าดาร์บี้บุกมาอีกแล้วครับ พยายามจะ
Shots on here.
สกัดได้สกัดโอ้โหใจจะวายจริงๆฮะสวนกลับทันควันอันนี้เพื่อนโถมไปกองหน้ากันหมดเลยนี่เป็นโอกาสทองของเราใช่ไหมวิลเลียมเพื่อนรอเราก่อน
Hunter. Change in the offing for Derby County.
ส่งมา ดี
This could be it.
ดีอย่างนี้ดีเอ้า
He slid in for the tackle.
ไม่ฟาว ด้วยเหรอ
That's good to win the ball back because the counter-attack
เฮ้ย
was looming rather large.
เสียบโดนบอลเหรอเมื่อกี้
Nick Blackman.
โอ้ ย เสียใจ
It's a terrible place to give the ball away.
ว่ะ เพื่อน ไปแล้ววิลเลียมดีเอามันให้รู้เอามันให้รู้มึงยังไงโอ้โหสามารถสวยมากเลยว้าว สุดยอด
A special goal.
Well, the defenders just stood rooted to the spot on the edge of the box, and what a ball to concede.
โอ้ดีนะ เพื่อนตามมาซ้ำได้ ตรงนี้ใส่เข้าไปฮะตรงตัวแต่เพื่อนตามมาซ้ำโอ้โหสวยงามหยดย้อยจริงๆสักทีนะฮะ1-0ครับ
That's a goal well worth analysing again.
My gosh จึงยากเย็นแสนเข็ญอะไรเพียงนี้ เดี๋ยวเราต้อง คิดใหม่ทำใหม่กันเลยสำหรับดาร์บี้นะครับแหมปล่อยให้มันอ้าวมาแล้วครับจังหวะนี้ถือว่าซุปไก่สกัดได้เยี่ยมยอดนะฮะส่งไปวิลเลียมเพื่อนหาช่องให้ดีนี่แหละถูกต้อง
Now we've got it. Strong challenge. Now it's with Hunter. They're on the attack here. It's Hunter!
เอ้า
Shot on!
โอ้โห
They lead by 2 now. Took the chance nicely, and that really has given them much more of a basis for the rest of this match.
รัว รัวไปเลยแฟนๆเย้ หลบไปหลบไปคุณลงไม่ได้ <laughs> โอ้แฟนๆดีใจกันยกใหญ่
Brilliant attack.
ดูครับ
It's another brilliant goal so soon after the last one.
มาฮะไหลยาวนี้ สวยจริงๆสำหรับวิล เลียมใส่ไปติดเสาแล้ว
Well, just like the first, it was so well crafted.
ซ้ำอีกทีครับ โอ้เขาเรียกว่าชงเองยิง
That's clinical finishing.
เองดอกนี้ ผู้รักษาประตูเหวอไปเลยถึงกับคุกเข่าลงครับ แม่ไม่ blame teammate นะนาย
2-0.
We've reached the hour mark.
อะไรไฟ มาไฟมาไฟมา
Half an hour to go. Made the challenge well.
วิ่งใส่มาอะเอาแล้วช่วงนี้ยังจะได้หรือเปล่าครับส่งมากลางไปเพื่อน
It's going to be a stoppage for a substitution here.
ดีไหม ดีไหมยังไงดีมากครับวิลเลียมไปเฮ้ยโอ้โหแล้วยิงตรงนี้เลยเหรอ
Derby. Ambitious play this. They want more.
เพื่อนรีบมาก โยนมายาวจังหวะนี้วิ่งมงกัน โอ้ล้มกันคู่เลยนะ
Spotted well by the defender, cut it out.
ทีนี้บอลยังได้อยู่ดาร์บี้แบล็กแมนยังไงดี
Working hard just to see
เปิดมาทางขวาหรือเปล่า
maybe a sight of goal.
โยนเข้าไปตรงกลางแล้วเฮ้ยโอ้โห
And he is a goal. It's a goal. They're checking their watches straight away. Have they got time to really get back into it? They're only one behind now. I'm sure the manager's going to switch the tactics and get them onto the front foot because they've got a chance. Little private game between the two of them.
อย่า นะอย่านะ เสียวจริงๆแล้วเนี่ยอีกประตูหนึ่งก็จะตามเราทันแล้ว
Sure.
เราจะไม่เสมอเราจะไม่ เสมอ
The corner's gone up to indicate 3 added minutes.
เดี๋ยวนิวคาสเซิลตามทันไม่เอาเพื่อนทุกเวลามันเจ็บ 3 นาทีเอาไว้เอ้ยหมดแต่เล่นอย่างเงี้ยแหละดีดีดีจะได้เวลาหมดไวๆ
Hughes.
ชิบหายแล้วมาส่งมาแล้วครับช่วงนี้เต็มเลยโอ้โหแต่เราสกัดออกไปได้ยังไงดีจะมีโอกาสแล้วโอ้ยแล้วหมดเวลาโอ้โหโล่
Well, it could lead to the equaliser this late on. They won't have many more chances.
งอกไปทีนะ
And the winner's here, Aston Villa.
จ๊ะ โหตึงจริงๆทีม นี้โคตรดุ
Great example here of counter-attacking football, Alan. They threw the opposition onto it.
และในแอสตันวิลล่า มายัง ไม่ โดนยิงประตูเลยนะนี่คือประตูแรก
Lads out there that can finish, and they showed.
ของวงการนี้เลย โอ้ แต่อย่างดีที่ชนะมาได้ครับมา
Well, eye-catching from Alex Hunter.
จับไม้จับมือกัน อเล็กยิงไป 4นะ
You later in today, Alan.
เข้าไป 1 นะครับก็ถือว่า
It's a really good finish to win his team the match, and
ไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างเท่าไหร่นะแค่ยิงเล่น
could have easily.
<laughs> ทำเงินทำเงินไหลมาเทมานะ ค่าตัว6.6 ล้านแล้วครับ ช่วงนี้ 2-1 ดาร์บี้ไป ต่อไปเราเจอกับไบรตันนะเราขอรัวๆเลยโอ้โหอันดับ3ของตารางนะทำเป็นเล่นไป Let's get it on
Always a feisty evening, bonfire night.
อุ้ยทำไมต้องเอาเราขึ้น3จอขนาดนั้น นะ
Plenty of crackers going off around the stadium and
3-4 จอไปเลยนะ ถ่ายทอดสด
fireworks in the sky.
โอ้แล้วฝนตกด้วย ครับโคตรสุดเกลียดชัง
It's Martin Tyler here, and a turnover to the opposition because of that poor touch.
ฮึบ เคาะเพื่อนดีเพื่อนเคาะมาเราจับให้จะมาจะโอ้ย
Take the chance with the shot there.
Yeah, I thought he might have done better there.
รอด ไปรอดไป
Had a bit of time. I'm sure the manager on that dressing room
ปีกขวาไปฮะวิงแซบ
would have emphasised that
อยากกิน ขึ้นมาทันที
forward.
ยังไงดีโยนมาเฮ้ยเพื่อน ดีมากโอ้โหนานๆได้มง
It's Alex Hunter.
ทีแต่ไม่เข้าครับ
What a fine save.
ดี ดีอย่าง นั้นอย่างนั้นวิลเลียมวิลเลียมเอาให้เข้าวิลเลียม
Here's Hunter. Into the attacking third.
วิลเลียมวิล
Danny Williams! Gone to goal in spec.
What did I just say แต่เทียบกันแล้วนี่เจอดาร์บี้นี่ตึงกว่านี้เยอะครับอันนี้นี่เขาบุกเราไม่ได้เลยนะบอกเลยอันนี้มันโอ้โหเอาว่ะวิลเลียมเฮ้ย
Danny Williams!
โอ้โห
Well, it's a goal that's been on the card.
ชงกันเองก็ได้เหรอ
The better team at this stage of the match.
โอ้ อด assist เลยตัว
You wondered whether they would make that domination count. Well, they've done with this goal.
โดน bot เอาไปเล่นกันเอง
Thoroughly deserved.
ดูครับเราส่งให้
They lead.
bot ไป
Well, they've got a goal to show for their excellent performance in a game where really we expected it to be very tight.
บอทส่งให้ บอท และ bot ก็ ยิงกันเองโอเวร กรรม ไม่มีส่วนร่วม อะไรเลยงั้นเหรอ
There'll be a throw now after the tackle.
สกัดอะไรกันรุนแรงขนาดนั้น อ้าวหมดครึ่งแรกแล้ว ครับ 1-0 นะเดี๋ยวไปดูครึ่งหลังครับเพราะว่า
And that's half-time. Signalled by the referee,
เราไปชอบเอาจริงกัน
1-0 the half-time score.
ครึ่งหลังไง <laughs> มันจะโจรตัว ไฟไม่ลนก้นนี่ไม่เอา จริงนะฮะ
Well, he couldn't have asked for much more, could he, Danny Williams in his first half?
โอ้ เดินตีคู่มาเลยแดนนี่วิล เลียม
Your take on it, Alan?
ซัดไป 1ประตูนะครับ
Well, he played really well.
ตอนฝนตกนี่เวลาส่งบอลมันหนืดแบบไม่รู้จะหนืดยังไงนะ ตอนนี้โอ้โหแล้วไหลมา เอาช่องนี้เลยนะช่องอื่นไม่ต้อง
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
เยอะเพื่อน ส่งตรงกลาง ไปเฮ้ยวิลเลียมโอ้โห
Oh, they lead by two now.
มึง กูไม่รู้จักมึงกูไม่รู้จักมึง
Took the chance nicely,
อย่า อย่ากูไม่ดีใจด้วยกูไม่ดีใจด้วย
and that really has given them
กูไม่ดีใจด้วย
much more of a basis for the rest of this match.
ไม่เอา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  โอ้ยวิ่งจุกเพื่อนนี่ สนุก
Came close to goalkeeper, actually did get a touch on it,
กว่าการยิงเข้า อีก โอ้ดู ครับ
but I think it was a pretty good effort to
ส่งไปกลาง
do that much.
จะเป็นไปได้ยังไงวิล เลียมโอ้โหเฮ้
Well beaten, really. Yeah, I don't think you can blame the keeper, Martin.
แม่ ไม่แปลกที่จะมา อยากมาดีใจกับฮันเตอร์ด้วย
He was looking at the defenders.
นะ
Why was the lad given so much space?
แต่พอดีฮันเตอร์นี่สายจุกจริงๆครับหยุดเขาไม่ อยู่ขอมั่งขอมั่ง
Just why acted very promptly and decisively.
ขอมั่งขอยิงมั่งขอยิงมั่งยังไม่ได้ยิงเลยวิลเลียมไม่เอาคนเดียวเลยเนี่ย เอาแล้วเงยสะดุดฝุ่นสะดุดฝุ่นมาแล้วครับ
Hunter trying to find a way through.
ช่วงนี้ ยังไงนี่เด็กตัดยิงโอ้
Hunter!
โหติดเสาเฉย
Oh, it's the post!
โอ้ยอุตส่าห์ได้ยิงอ่ะโอ้เนี่ยเป็นครั้งแรก
Out of harm's way, out for a throw.
ที่เขาบุกมาถึงขนาดนี้นะแต่ว่าโอ้โหยังโดนสกัดอยู่ครับเหนียวจริงๆนี่เขาบุกเราไม่ขึ้นจริงๆนะฮะมานี่มานี่เร็ว
Patience is the name of the game at the moment. Time ticking on. Just over
เฮ้ยนี่มันจะเฮ้ยนี่
15 minutes to go.
ไงโอ้โห disconnect disconnect ไม่ต้องมาเรียกไม่ต้องมาเรียกกูไม่ส่งกูไม่ส่งหรอกกูไม่ต้องชิป
It's a quick break. Hunter!
อ้าวเพื่อนบอกให้หยุดให้กูแตะมือมั้งไหมเนี่ย
There he was,
ดูภาพช้าสักครู่หนึ่งนะฮะแหมต้อง
very, very coolly taken.
บอกเลยว่าเป็น ครั้งแรกที่เอา
Talk about passing the ball into the net.
ชิป ช็อกโกแลต ชิปมาใช้ใน
Well, there is a prime example.
การเตะจริงนะฮะ โอ้โหแล้วใช้ได้ผลด้วย
Well, let's take another look at the goal.
นอกจากจะยิงเข้าแล้วยังสร้างความกวนตีนให้ผู้รักษาประตูด้วยนะครับ แม่พยายามจะยืดแตะแต่แตะไม่ถึง โอ้โหน่าสงสารจริงๆเลย โอ้แถมเพื่อนยังวิ่งไปเตะหัวด้วยนะฮะ
Well, they've widened the margin now.
แย่จริงเลยผู้เล่นสมัยนี้
3-0 they lead. Oliver Norwood
อ้าวอ้าวยังอยู่ยังอยู่เพื่อนมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอาให้ตูให้
got the tackle in.
เฮ้ยไม่ล้ำหน้าด้วยเฮ้ยโอ้
Villa could be in. Shot on here. And there it is, the goal.
ย
It's the substitute who struck here.
อ้าวทีนี้แม่งวิ่งหนีกูไป เลย
Well, he's done it
<laughs> เอา คืนปะเนี่ยฮะ
really to help his team so soon after coming into the game.
เสียดาย ผมวิ่งตามทันว่ะ ยังไง ตูดนี่เหลืองมาแล้วครับ เรียกว่าขี้แตกกลางเกงนะโอ้ไม่ใช่นะมันหญ้า
Goalkeeper was reaching for it,
สนามมันลื่นดู ครับแตะ
and it did actually touch him on the way in.
มาแล้วส่งเข้า กลางไม่ล้ำ
I think there was just too much power
หน้าด้วยเขาชูมือกันเต็มนะ
on the ball, on the shot for him to
ดูเหมือน จะล้ำแต่ไม่ล้ำนะครับ โอ้สุด
get a strong enough touch.
ยอดจริงลูกนี้ยังไงฮะช่วงนี้ทดเวลาบาดเจ็บ4 นาทีนะครับ มาต้องบอกเลยโอ้ย โอ้ยล้มเลย
Stephen Sidwell.
หมดเวลานะหมดเวลานะเล่นกับเราอย่างเงี้ย
Winners here, Aston Villa.
จัดไป4 เม็ดถ้วน
Well, at times you thought they got a bit greedy, but why not?
สุดยอด จริงเลย
I mean, if you're on top of an
เพื่อนรัก
opponent like they were here today,
ต่อไปคงได้ฉายานักจุ๊บ
rub it in. Well, they did. They were
<laughs> นัก จุ๊บ teammate ไม่มีใครจับตัวเขาได้นะฮะ
ruthless, weren't they? They
เฮ้ย cutscene ว่ะโหเล่นตั้ง นาน
Well played out there, mate. You've been hitting some good form.
นายเล่นดีมากเลยพวก
I can see these things, you know.
ฟอร์มดีชะมัด ฉันนี่มองเห็นได้ชัดเลยรู้ไหม โอ้ยไม่ต้องชมกันขนาดนั้นเพื่อน เอาเป็น Finding My Groove
Feels like I'm really starting to find my groove here, man.
รู้สึกว่าฉันจะเข้าที่ เข้าทางแล้วนะพวก
Well, long may it continue. And who knows, you keep playing like this, you might end up back in the Premier League.
ดูกันไป ยาวๆ ถ้าเล่นงี้นายจะได้กลับไปพรีเมียร์ลีกก็ได้นะ
I may even be playing with you.
แล้วฉันก็อาจจะได้ไปเล่นกับนายด้วยเออก็ดีดิ ไปกันไหมไปไป <laughs> แต่กาเลตล่ะผมไม่ได้เจอกาเลตนานมากแล้วครับ ไม่ได้ข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โถสีน้องมา04อ้าวมี cutscene หนึ่งครับ อยู่ในห้องพักนะครับหรูมากไม่ใช่เล่นเล่นเลยนะ
And the way you took your goal, you must have felt elated.
ตอนนี้คุณ ยิงประตูได้ คุณคง happy ใช่ไหมล่ะ
Well, yeah, obviously, Karen. That was
ชัดเจนอยู่แล้วคุณ คาเรน
probably the best goal anyone's scored in the Premier League this season.
มันอาจจะเป็น ประตูที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาใน พรีเมียร์ลีกเลยนะ
And to those pundits who say your ego is starting to be a problem,
มีคนบอกว่าความอีโก้สูงของคุณจะ เป็นปัญหา
what do you have to say to them?
คุณมีอะไรจะ พูดไหม
Nothing really. They're not the ones out there scoring incredible goals, are they?
ไม่มี อะไรหรอก พวกเขาคงยิงประตูไม่ได้แบบผมนี่
And just one more thing, I was curious about.
ขอ ถามอีกอย่างนะคะ
Thanks, Karen. I think we're done.
ฉันสงสัยเรื่อง
Cheers.
พอแค่นี้คาเรนอ้าวมัน ตัดบทสัมภาษณ์เลยครับ ทำไมมันเป็นคนแบบนี้ไอ้เพื่อนอเล็กนี่เกาหัวเลย มีเวลาโทรคุยกันหน่อยไหม น่าจะส่งไปให้กาเลตนะครับ ใครมา
Oh, hey, Mum, what's up?
โอ้แม่
Thought you might be getting sick of room service.
ลูกน่าจะมีปัญหาเรื่อง room service
Have you seen how much they charge just to bring this up here?
โอ้มันไม่คุยกับเราเว้ยมันส่งกลับมาว่าไม่ว่าง โอ้แล้วถ้าจะหยิ่งขนาดนี้
Harold?
เครียดเรื่องแฮโร่เหรอเครียดเรื่องพ่อเหรอ
Not Alex.
อเล็กซ์
Your dad.
พ่อของลูกนะ
Look,
ฟังนะ
you mustn't think he left because he didn't love you.
ลูกคงคิดว่าเขาทิ้งไปเพราะเขาไม่รักลูกแล้ว
Harold,
แฮโร่น่ะ
he was a great player, you know.
เขาเป็นนักเตะที่เยี่ยมยอดเลย นะ
Not like you.
เหมือนกับลูกกันแหละ
Centre forward, sweet right foot,
เป็นศูนย์ หน้า เท้าขวาที่หนักหน่วง
could glide round defenders like they weren't even there.
เลื้อยผ่านกองหลังได้ อย่างเกนจิ
Oh, he loved his game.
เขารักฟุตบอลมาก
Maybe too much.
อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำ
Wanted to be just like Jim.
เขาอยากเป็นเหมือนจิมปู่ ลูก
And after his injury,
แต่หลังจากการบาดเจ็บครั้งนั้น
sometimes you just need to learn how to let things go.
บางทีลูกต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้าง ขอบคุณครับแม่ ผมกำลังอยากเลิกคบเพื่อนอยู่พอดีเลย
Eat.
อย่าลืมกินนะลูก แม่สอนได้ดี บางอย่างที่มันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ดึงกลับมาไม่ได้นะครับต้อง ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ต่อไปเราจะ เฮ้ยนิวคาสเซิลตกไปอยู่ที่3แล้วครับ คะแนนแอสตันวิลล่านำโด่งเลยทีเดียวกดผิด เรามาดูทางด้านตารางของ บอลถ้วยตอนนี้ นี่คือสกอร์ทั้งหมดนะครับเมื่อไหร่จะได้แข่งรอบต่อไปเนี่ยอยากเล่นเหลือเกิน อยู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ใน part หน้าว่า จะเป็นไงต่อไปนะสำหรับ Alex Hunter สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ See you again this day อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เจอกันครับผม